สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพงศ์จิรุระวงศ์นะครับ แพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและเลเซอร์ประจำ Dr.TATTOF คลินิกครับ ไรผมนะครับก็คือผมที่งอกมาจากส่วนกรอบของหน้านะครับนะบางคนอาจจะมีฮอร์โมนเยอะในผู้หญิงหรือไม่ในผู้ชายนะครับทำให้มีขนบริเวณใบหน้าด้วยนะบริเวณหน้าผากด้วยนะครับ การกำจัดไรขนเนี่ยทำให้ขอบหน้าเนี่ยชัดขึ้นนะครับ แถมยังช่วยลดในเรื่องปัญหาพวกสิวผดต่างๆด้วยนะครับ การกำจัดไรขนบริเวณกรอบหน้าเนี่ยก็ช่วยทำให้หน้าเนี่ยดูสว่างใสขึ้นครับ ในการกำจัดไรผมของ Dr.TATTOF นะครับ ที่นี่เราใช้นวัตกรรมชื่อ Gentle YAG Pro-U นะครับ ลงลึกถึงรากขนชั้นล่างนะครับ สามารถกำจัดขนได้ถาวร ไม่ว่าจะเป็นขนเส้นเล็กหรือขนเส้นใหญ่นะครับ โดยที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะดีไซน์กรอบหน้าให้เราก่อน แล้วก็ทำการกำจัดขนนะครับ ในการกำจัดไรขนกรอบหน้านะครับ ก็สามารถที่ทำให้เราเลือกเชฟของหน้าได้นะครับ บางคนอยากให้หน้าผากกว้าง เราก็กำจัดไรขนขึ้นไปนะครับทำให้กรอบหน้าดูชัดขึ้นนะครับ หน้าดูสว่างแล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ ก็กำจัดขนส่วนเกินที่อยู่บนใบหน้านะครับ ทั้งหมดทำให้หน้าดูผ่องดูขาวขึ้นด้วยครับ
Preview.